เสือวันนี้
80 คือกัน
เอาเหรอ
อย่าง 10 บาท 10 บาทเลยจ้า มาได้ครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกวันเด้อพี่น้อง เจอทุกมื้อก็ลูกค้าก็ให้การต้อนรับดีดีเด้อพี่น้อง แต่รู้สึกว่าเมื่อวานนี่สิค่ำจักหน่อยเนาะ ไปตลาดเขตกระสัง เดี๋ยวมีก็ไปตลาดแถวๆบ้านแล้วครับ สลัดเฮาก็สิได้ขายอีกอยู่บ่กี่มื้อดอก ก็สิเบิดแล้ว
จ้ะ ปลูกข้างแปลงเด้อค่ะ นี่บ่ได้อยู่นำแปลงเด้อพี่น้อง
เพราะว่าน้ำมันพุ่งมาฮอดนี่เนาะ เฒ่ากิมก็เลยเอามาปลูกไว้ครับ มันก็งามอยู่เด้อพี่น้อง
น้ำพุ่งออกนอกแปลง ก็เลยลองเอามาปลูกไว้ค่ะ ข้างแปลงเขาก็เกิดงามอยู่
เกิดงามคือเก่า ให้แต่น้ำได้เนาะ
แต่น้ำฮอดพี่น้อง
กอใหญ่ๆเลยพี่น้อง
กรีนโอ
ผักถึกๆ ผักสดๆจากสวนเด้อพี่น้อง ขายถึกๆเลยครับ
นี่คอดม่วงจ้ะ
คอดม่วง
กำลังห่อ กำลังกรอบ เอ้ย ก่อนนี้
ก่อนนี้
โอ้ มันแน่นแท้ ห่อแน่นแท้
บางคนแม่นกอเดียว 10 บาทครับ กับเขาก็ซื้ออยู่เลยเนาะ ห่อ
ห่อแน่นปึ๊กเลย
ใบนอกแกะออก
ยังกรอบเลยตอนนี้
เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดเด้อพี่น้อง สงสัยสิเข้าหน้าฝนแล้วล่ะครับนี่
ลมเปลี่ยนทิศแล้ว
ลมเปลี่ยนทิศแล้ว ตอนนี้ลมพัดจากตะวันตกมาตะวันออกแล้ว
จ้ะ บางหนาวนั่นไปทางตะวันตกเนาะ
แม่น ลมเปลี่ยนทิศแล้วพี่น้อง จะน้อยขนาดสิเข้าฤดูฝนแล้วครับ มันเคยสิบ่ทันฝนซะเลยพี่น้อง ก็สิเข้าหน้าร้อนแล้วก่อนนะ ร้อนแล้วก็ฝน ก็สิเก็บไปซ้ำๆเก่า ซ้ำๆเก่าเด้อพี่น้อง ซ้ำๆเอาไปได้ครับผม ก็ตลาดหนึ่งก็ขายได้ 600-700 เนาะ
ขอดม่วงกรอบๆเลยจ้ะ
ลูกค้าคนใดจับขึ้น 10 บาทก็ฮ้องกากๆอยู่พี่น้อง <laughs>
กับปลูกห่างกับ
ปลูกห่างกับกอใหญ่แบบนี้
กอใหญ่ค่ะพี่น้องนี่
ที่มีร่องรอยของแมลงเจาะด้วยพี่น้อง อย่างนี้แหละพี่น้อง ผักมันบ่ได้
ผักปลอดสารเนาะค่ะ
ใส่ยาฆ่าแมลง ว่าง่ายๆ
เจาะแหน่จักหน่อย แต่ก็งาม
ต้นหอมนี่ก็สิเหลืออยู่ ขายได้อยู่ประมาณสองตลาด ก็จะหมดแล้ว สองมื้อ
ก่อน กอใหญ่
กอนี้ยังใหญ่เนาะ นี่นะ
นี่เอาไว้ส่ง
เอาไว้ส่ง
ผักกาดหอม
ตัดเลย เบิดผักก็ต้องเก็บข้าวโพดไปขายตลาดตัวเฮาเนาะ
ก็เบิ่งสิได้ขายบ่
เป็นหยัง ญาติเขามาซื้อเบิดแต่สวน
บ่แม่น ย้าน
ย้าน
เอฟซีเพิ่น
อ๋อ เอฟซีสั่งไว้ก็มี
สั่งไว้ เพิ่นก็สั่งไว้ จองไว้ ก็เบิ่งคันเหลือ
ถ้าเหลือก็เก็บไปขายตลาดเนาะ
เก็บไปขายนี่ค่ะ แต่ก็ขายบ่ยากดอกพี่น้อง แม่น ข้าวโพดนี่ ลงเฟซ
ลงเฟซ
เดียว ก็ได้ มื้อเดียว
ขาย เดี๋ยวเขาก็สั่ง
เก็บเกือบเบิด
ผู้ละสองถุง สามถุง ผู้ละห้าถุง ถ้าเหลือก็ไปขายตลาดครับ บ่ยากเลยครับ ขายของ ตลาดมันหลายซุมื้อพี่น้อง เพียงให้เฮาขยันไปขายก็พอได้อยู่ครับ แต่ละมื้อแจ้งขึ้นมา อยากให้ถึงเวลาแต่เก็บผักไปขายเลยพี่น้อง มันเพลิดเพลินดีตัว แต่ละมื้อเนาะ ถ้าเฮามีแนวเฮ็ดให้มัน แต่ละมื้อถ้าเฮามีแนวเฮ็ดมันก็เพลินเด้อพี่น้อง
มีรายได้
เออ มันมีรายได้นะครับ รายได้ถึงว่ามันบ่หลายแต่มันก็ เฮาอยู่บ้านนอก เออ เฮาได้ซุมื้อ คือเฮาบ่ต้องไปคิดยากเลยว่า โอ้ มื้อนี้สิได้เงินไสใช้น้อ สิได้เงินไสซื้อนั่นซื้อนี่น้อ ตัวนี้ก็ตัวเขียวอันเดียวกันเด้เนาะ แม่นบ่ ฮะ ใบเขียวหยิกๆ แหม สาวกิมว่าเทิงขายเทิงเสียดายพี่น้อง มันงาม
<laughs> เสียดายบ่ได้แล้ว สลัดม่วง
ผักขายมื้อนี้ก็สิได้ 500-600-700 คือเก่าแหละพี่น้อง ว่าเฮาเอาไปซ้ำ ซ้ำเอาไปได้ ถ้าเอาไปหลายก็ย้านขายบ่เบิด
บ่อยากให้ค้างเนาะ
บ่อยากให้ผักมันค้างนะพี่น้อง คือว่าเฮาอยากให้ขายเบิดมื้อต่อมื้อนะครับ มื้อหลังเฮาเก็บใหม่สดๆ ไปขายเลย
ตลาด
บ่อยากเก็บไว้
ตลาดใกล้ๆ
เดี๋ยวพี่น้องก็ไปเจอกันอยู่ตลาดเด้อครับ สิขายดีบ่มื้อนี้ เก็บแรดิชพี่น้อง หัวแรดิช ส่ำนี้กำลังพอกินนะพี่น้อง หัวละคำละคำ
โอ้
สีงามเนาะ สีดี ดี งามเนาะ แดงครึ่งๆ สีแดงแบบบ่แม่นแดงแก่ๆ พี่น้อง แดงอ่อนๆ แดง
เจ้าของตลาดเพิ่นอยากชิมค่ะพี่น้อง เลยได้เก็บ
นี่ราคาตลาดพอดีละ 20 บาท ค่าตลาดเพิ่น
แดงหัวแดงจึ่งครึ่งอยู่
พี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันตลาดเด้อครับผม
นี่ค่ะ ตะกร้าหนึ่ง ได้สิเก็บเพิ่มอีกจักหน่อย
เก็บเพิ่มอีกอยู่ เพราะว่าพวกหอมผักชีขึ้นฉ่ายเก็บไปไว้แล้วครับ เก็บไว้บ้านแล้ว ล้างไว้แล้ว
ที่ลาวเก็บไปไว้
เก็บไว้แล้ว
เก็บไว้แต่เช้าเลย
สลัด เดี๋ยวเก็บสลัดเพิ่มจักหน่อย
สลัดเพิ่ม มื้อนี้ก็เอาไปหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง
ลุ้นเด้อพี่น้อง เบิดอีกบ่มื้อนี้
กระจาดในหนึ่ง กับไอ้สองตะกร้าค่ะ ตะกร้านี่เด้อค่ะ อยู่ทางกลาง <laughs> ไปพ้อกันอยู่ตลาดค่ะพี่น้อง
ปิดน้ำไว้เด้อ สิออกไปปิดน้ำไว้เด้อ
จ้ะ
เปิดน้ำใส่กระโพดเนี่ย
ไป
ไปพี่น้อง เจอกันอยู่ตลาดเด้อครับผม
จ้ะ
ขายดีๆ เด้อครับ ชีลาวเดียว
อากาศร้อนผักเหี่ยวไวค่ะ เปิดประมาณกลางก่อนพี่น้อง
คันมาตลาดเป็นหิวข้าวโลดเนาะ เป็นจั่งใด
มากินมาแต่เฮือนเลยเนาะ
ครับ
ผักสดๆ เลยค่ะ เก็บมาใหม่ๆ เลยพี่น้องเบิ่ง สดแฮง
เก็บผักเขียวมาขายบ่
สิได้ขายบ่เนาะ ผักเขียว เพิ่นสิฮู้จักบ่บุ
จักแล้วครับ กินเองนะ
มีร้านขายอยู่
ได้แล้ว ต้องไปมัด มัดเลย
มื้อนี้หลายอยู่เนาะ
หลาย มารอบนี้อยู่นอกของเก่าเลยครับ ขยับออกมาเรื่อยๆ
ข้างนอก
ข้างนอก แต่ได้ดีอย่างหนึ่ง ได้ดีอย่างหนึ่งมีฮ่มไม้เนาะ อยู่กับฮ่มไม้นะครับ เย็นๆ เลย
ย่างฮอด
เออ ฮอดอยู่นะ แล้วก็จอดรถกันย่าง ขึ้นฉ่ายพี่น้อง 10 บาทนะครับ
มัด 10 บาท มัดง่ายๆ ว่างามๆ
บัวงาม สนใจ สนใจหรือเปล่า
ไปเด้อ มันๆ มันๆ เด้อ ไว้เด้อ
มาเด้อ จะกินจะทาน
ซี่ล้วน
ผักชีล้วน เอาให้เล่าเนี่ย เราจะได้ผักชีล้วน
บอกอะไร
ติ
นี่แหละครับ
ใช่
มาได้ห้าหกจันแล้ว ยังไม่มีสถิติ
ลงไหนลงหั้นนะ
โอ้ จ้า เอารถไปจอด
จอดรอ อะไรนี่ที่ประจำบ่
หอมผักชีเหรอ
ก็ 10 บาทคือกันนะ มาดูนะครับ มัดไหน หัวแซ่บ แซ่บครับ ปลอดสารครับพี่น้อง สบายใจครับ
จังหวัดเลยเหมือนไป
อันใดครับ อ๋อ เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่มัดหนึ่ง
จ้า ให้หนูเลยนะ
เหลือมัดหนึ่ง
จ้า
ตอนนี้
ของขายดีเนาะ เบิดก่อน
มูนี่คือหูราคา
วันเกิดก็เลยสิมาซื้อเอาอันนี้
80คือกัน
ค่ะมาให้ 80
ตัวนี้สิงาม
อันนี้ก็ นะเขียว
ผักเขียว
ผักเขียวจ้า ที่ทีวีเขามาซื้อเลยค่ะ ไม่
กินสดก็ได้ครับ ผัดก็ได้
แต่เขาห่อหยังก็ได้ ห่อ แต่ที่นี้ค่ะ ผักเขียว
10 บาทครับ มัดยังไงเลยครับ
ปลูกได้งามเนาะ
ครับผม
มันเฮาคือปลูกบ่เป็นวะ
<laughs> ถุงละ 10 บาทเหรอครับ เหรียญ 5 เหรียญบาทก็ได้เด้อครับ มาเลย มัดละ 10 บาทเด้อครับ
นั่นแหละ เห็นอะไรก็โพดมันนะ
ซื้อเพื่อความงามด้วยเนี่ย
ใช่ ซื้อเพื่อความงามนี่แหละ ถ้าจะไปทำอะไร
ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ปลอดสาร
แป๊บนึงนะครับ
กินแบบสบายใจ
แม่นครับ เป็นต้นจำปา 30 บาทครับ ขอบคุณครับ
จะทำทีหลังเมื่อกี้ฉันคิดว่าเขาจะเอาหมดเลย
สองนะครับ สี่ครับ 20 บาทก็กินจะเป็นอาทิตย์นี้นะ
บ่เปื่อยก่อน
บ่เปื่อยครับ บ่เปื่อย ทอน 80
บ่มี
มีบ่ครับ มี 20 บ่เนาะ
บ่มีค่ะ เดี๋ยวสิไปซื้อปลา
ครับผม ลองเอาไปกินเบิ่ง
จ้า กิน
เขียว โอเค
จ้า มาให้ผักอีหยังถึงเดี๋ยวมา
ขายสาคูอยู่นี่นะ อยู่หน้าศาลนี่ไหม
แม่น เคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็นก็เคยซื้อขนมก้อนๆ ขนมกล้วยทอด
ขนมหยังไง
ซื้อกล้วยทอด ซื้อขนมแบบก้อนๆ
ก้อนนะ
ครับ
หมดยังเอามาอีก
มันแพง
แพงเนาะ
ติดปลาทูเลยก็คือแม่น ก่อนครับ มัดละ 10 บาทได้ครับ ขึ้นฉ่าย 10 บาท ครับ แม่นอยู่ครับ ช่วงนี้มันหลายอยู่
กิโลหนึ่ง กิโลละ 100 พ่อของคุณเคย 3 กิโล พ่อว่า
พ่อบ่ พ่อเอาอีกเด้อ จะน้อยยังมาก ผมขายเบิดก่อนบ่ได้เด้อ
จ้า หกมัดค่ะ
ครับ กอดครับ มัดละ 10 บาทได้ครับ
กำเท่าไหร่คะเนี่ย
10 บาทครับ
กำหนึ่ง
ครับ ครับ 10 บาทนะครับ ผักปลอดสารนะครับ มัดละ 10 บาท
เมี่ยง เท่าไหร่คะ
10 บาท
ไม่มีจะจ่ายค่าปลา
น่ากิน ยอดเลย
โอเค
เท่าไหร่คะ 40
ขายถูกๆ ครับ ขายถูก มัดละ 10 บาท <laughs> ขอบคุณครับ
ปลอดสาร
10 บาทครับ
เดี๋ยวมา เอาเหรอ
อย่าง 10 บาท
ดูก่อนค่ะ ป้ากี่มัดอ่ะ เนี่ย มัดกี่บาท
ครับ
งามนะ
10 บาทเลยจ้า มัดใดครับ ครับ นี่นำบ่ 10 บาทเลยจ้า 10 บาทเบิด
มันเป็นสลัด มีคอน สลัดคอน นี่เลยเมี่ยง ห่อเมี่ยงปลาตัวนี้เลยค่ะ คือกันเลยเลย เนื้อย่าง
ครับ
ปลูกเองเลยค่ะ
ปลูกเองครับผม ไร้สาร กินทั้งห้องไห้ครับ มันเสียบหลาย
พูดแต่พูดแต่ต้นเนาะค่ะ
แม่น ขอบคุณครับ
หนูอยากได้ให้มันปนกับหลายอัน
10 บาท เดี๋ยวเราเลยครับ คนละถุงบ่ครับ จ้า 10 บาทครับ สลัดมัดละ 10 บาท ปลูกเองครับผม ปลูกสองมัด แยกถุงบ่ ใส่ แยกถุง ก็จะเป็นผักทอดหลายอย่าง อันนี้ซองบ่
จ้า
บ่มีบ่ครับ หาเบิ่งครับ โอ้ นั่นยืมเพิ่นไปก่อน ขอบคุณครับ ครับนะครับ 10 บาท 10 บาทครับผม ผักปลอดสารนะครับ 10 บาทเลยครับ
บาทขายแพง เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ มีแค่สลัดเฉยๆไหมคะ
ตัวนี้นะ
แม่น
หมดครับผม เพิ่นมาซื้อไปใส่อิหยังขนมปากหม้อเนี่ย
อันนี้ก็สลัดไหม
ครับ สลัดทุกอย่างครับ นี่เป็นสลัดคอส ตัวนี้เป็น
นี่แหละอร่อย คอส
เคยกินแต่แบบนี้นะ
โอ้ ลองเปลี่ยนครับ
กำละ 10
ครับ 10 บาทครับ คุ้มค่าเลยครับ 10 บาท
หาไม่เหนียง
โอ้ย นี่ถูกต้อง พ่อบ่เนาะมา
พอดีไปเจร้านนี้มาแล้วก็เห็น
แนะนำก็มีด้วย
ถูกต้อง
เพียงมันหลายคนละสายอยู่ที่พ่อเดียวกัน
นี่บ่ ดี ถุงใหญ่ ถุงใหญ่ สองเรื่องนี้ก็ถูก อันหนึ่ง 10 บาท คู่เดียวสองเลย ทีนี้ 10 บาทเลยครับ
เป็น
ก็พอดี
ปลูกไม่เยอะค่ะ แค่ปลูกกินเฉยๆ แต่มันยังไม่โต
ปลูกยาก
จ้ะ
ปลูกยากบ่
ยากอยู่จ้ะ โดนแดดแล้วก็เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวอะไร ตัวไหนครับ อันไหนครับ อันไหนก็ได้นะ
อันไหนก็ได้ แบบเนี้ย
บาทครับ เอาเลยครับ
ทอดแม่นบ่
ใช่ แม่น ทอด ทอดกับเห็ดโอ๊กกับอีโน
ไอ้ว่าสิเอาอันแบบ เอาไปใส่แซนด์วิช
อ๋อ ใส่แซนด์วิชแบบนี้ต้องใช้ได้สวน
อันนี้
เอาเบิดเลย 3 นาทีเอารถ
อ่ะ เอาเลยจ้ะ
ครับ 3 นาที 10 บาท
ขายดี ขายดีเนาะ
สุดท้ายผัวหล่อ
รออยู่
เอารออยู่แล้ว
ขายดี
อย่างไปหาตรงนี้ก็ 3 นาที 10 นิด
มาเห็น
นิดขายผ่าน เพราะว่านิด เพราะว่านิดนั่น
จักบาทก่อน
20 บาท
เอา 20 บาท
โอ้ เอาอย่างไร
ขอบคุณครับ
ครับ เบิดแล้วพี่น้องเลย ขายเบิดแล้วเด้อพี่น้อง คนเริ่มไหว้แล้วเด้อครับ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง ปกติตลาดทั้งถนนนี่จะเต็มเบิดเด้อครับ มีคนเต็มหมดเลย แต่ว่ามื้อนี้เขาหยุดหลายครับ บ่มา เดี๋ยวกลับบ้านนะพี่น้อง มื้อนี้มีได้ยอดอยู่ครับ 800 กว่าบาท
ได้หลายกว่าซุมื้อค่ะ เพราะว่าเก็บมาหลายกว่าเนาะ นัดนี้เก็บมาหลายจ้ะพี่น้อง 800 กว่า เกือบ 900 พุ้นล่ะจ้ะ
เดี๋ยวกลับบ้านพี่น้องปะ เดินทางกลับบ้านครับผม ถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ก็ได้ซื้อของมากินนำตอนนี้ ได้หยังมากิน
ได้แกงส้มค่ะ
คนปลูกผักก็ซื้อบักถั่วมากินนี่เด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้ปลูกบักถั่วแล้วก็เอาหยังผัก
มาตำใส่
หยังผักพาย โอ้ ผักชีฝรั่งบ่นี่
ตำใส่หอยเชอรี่พี่น้อง
ซื้อกับข้าวมานำครับ อิหยัง
แกงส้ม
แกงส้ม กับส้มปลา ส้มปลานี่ถุงละ 100 เป็นปลาสวายเลยครับ ถุงละ 100
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกมากิน มื้อนี้ได้ก็ได้ยอดเท่าไหร่สาวกิม
800 กว่าแล้วค่ะ
มื้อนี้เก็บผักไปหลาย แต่ก็ขายดีเนาะมื้อนี้เนาะ
900 ค่ะพี่น้อง
ขายดีอยู่
ขายดีอยู่ค่ะมื้อนี้
ก็ออกมาจากตลาดตะเวนแหละพี่น้อง ก็เลยแวะนั่นแวะนี่มาฮอดบ้านก็ค่ำ <laughs> จากนี้ไปตลาดก็บ่ไกล 4-5 โลเนาะ ประมาณนั้นเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็บ่ได้ไปขายเนาะ มื้ออื่นหยุดเนาะ
บ่มีของถมแถวนี้
บ่มีของถม บ่มี
ค่ะพี่น้อง
ก็เลยหยุดก่อน
สิพักก่อนจักมื้อ
มีอยู่แต่ไกลนะ ประมาณ 10 กว่าโลเนาะ
จ้ะ
ก็เลยบ่ไปครับ เดี๋ยวหยุดจักมื้อก่อน
พักจักมื้อ
เออ หยุดจักมื้อ หยุดก็บ่ได้หยุดดอกพี่น้อง แต่ต้องไปเฮ็ดแปลงปลูกผักคือเก่า ปลูก
ลงหอม
ปลูกต้นหอม เพราะว่าสั่งหอมแดงมาหลาย
จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ